เมีย จ๊ะเอ๋ เมียอยู่ภูทับเบิกนะทุกคน นั่งกินกาแฟกันอยู่ แล้วก็มีกล้วยอบด้วยนี่ ว้าวอยากกินกล้วยอบเลยสิคะแต่แม่เอากล้วยให้นะ นี่ มาขอแม่เลยขอแม่ อ้วนตุตะมากเลยทุกคนเนื่องจากว่าใส่เสื้อเยอะ ใส่เสื้อเยอะมาก เอ๊ะ ซื้อเสื้อมาใหม่ด้วยข้างในตัวหนึ่งสีชมพูนะแล้วก็มีเสื้อฮู้ดแล้วก็เสื้อไหมพรมที่แม่ถักให้ตัวนี้แม่ถักให้นะคะทุกคน เออ ให้ดูบรรยากาศวู้ ดูบรรยากาศบรรยากาศ ดูบรรยากาศ โอ้ภูเขาเพียบเลยทุกคนว้าวเราอยู่ไกลจากคนมากเลยนะนู่น นู่นคนอยู่นู่น